สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Channel Gadget DeeDee ในคลิปนี้ผมเอา ฉากนะครับหรือคลิปจากเกมขับรถเนี่ยมาโพสต์ลงใน Channel ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยได้โพสต์คลิปนะครับเป็นฉากของเกมขับรถไปบ้างแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นก็อยากจะทดลองดูว่าเอ้ยถ้าโพสต์ไปเนี่ยแล้วผู้ชมที่ติดตาม Channel ผมเนี่ยจะมี feedback อย่างไรบ้างนะครับ แต่ด้วยเหตุผลที่ผมจะเอาเกมขับรถมาโพสต์ลงใน Channel ผมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมขับรถมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Need for Speed ตัว Dirt Rally นะครับ แล้วก็เกมที่กำลังโชว์อยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือ Project Car ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็น Project Car ภาค 3 แล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คลิปในเรื่องของให้คำแนะนำหรือ สอนวิธีการเทคนิคต่างๆ ในการใช้ gadget ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทวอชแท็บเล็ตเนี่ยหรือแม้แต่ gadget อื่นๆเนี่ยผมก็คงยังโพสต์อยู่นะครับ แต่อาจจะสลับ บ้างเป็นบางครั้งที่เอาคลิปจากเกมขับรถมาลงนะครับ ก็อย่างนี้ละกันนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ ชอบเกมขับรถนะครับ ก็อยากให้ลองเข้ามาดูคลิปนี้ดู มีคอมเมนต์มีคำถามก็สามารถจะโพสต์ เพื่อให้คำแนะนำได้นะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมเล่นเกม ผมก็จะเล่นแบบ ครบชุดนะครับ ก็จะมีพวงมาลัย ตัวนี้ก็เป็นของ ยี่ห้อ Logitech นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว Paddle Shift อยู่บนพวงมาลัยเหมือนกับรถแข่งนะครับ ก็มีบวกกับลบ นะครับ บนแป้นด้านหน้าก็จะเป็นปุ่มสำหรับ คล้ายๆจอยสติ๊ก นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูตรงด้านล่างนะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแป้น ตัวนี้คันเร่งนะครับ เบรกแล้วก็คลัตช์มาพร้อมกับชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ก็จะเป็นเกียร์กึ่ง semi-auto นะครับ แต่ผมไม่ได้เอามา ติดตั้งไว้ตอนเล่นเกม แล้วก็จะมีตัวเบรกมือซึ่งผมสั่งซื้อมาจาก Shopee อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันว่า เกมขับรถที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเข้าไปที่เกม Project Cars 3 กันเลย ก็เลือก Start Engine พอเข้ามาในเกมนี้นะครับ Project Cars 3 เนี่ยก็จะมี Career ก็เป็นโหมดที่ แข่ง นะครับ เพื่อเก็บคะแนนเพื่อเก็บเงิน แล้วก็ไต่เต้าจากระดับแบบล่างสุดนะครับ เป็นรถธรรมดาจนถึงระดับแบบ ค่อนข้างจะ advance นะครับ เป็นรถแรงอย่างเช่น Hypercar GTC GTB นะครับ ก็ประมาณนี้ Multiplayer ก็คงรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมก็จะเป็น แนวเล่นออนไลน์กับคนอื่นนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือก Quick Play Schedule Event แล้วก็ Custom Lobby ผมคงไม่พูดถึงรายละเอียดเยอะนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะลองเล่นให้ดูเป็นคลิปๆไป Rival ก็เหมือนกับเป็นการท้าทายกับ คู่แข่งท่านอื่นที่เคยทำเวลาไว้ในแต่ละสนามแข่งนะครับ ก็จะแบ่งเป็น week ที่ 1 week ที่ 2 week ที่ 3 week ที่ 4 นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโหมดที่ผมชอบคือ Custom Event นะครับ คือเลือก รถก็ได้นะครับ Track ก็ได้เลือกอากาศว่าเป็นอากาศแบบไหนเป็นฤดูหนาวฤดูร้อน แล้วแต่ Setting ก็เป็นเซตเรื่องของ จำนวน รถที่แข่งกับเรานะครับเนี่ย number of AI แล้วก็เรื่องรถที่ใช้แข่งกับเราเนี่ยจะเป็นคลาสเดียวกันหรือว่าเป็นคลาสกันก็ได้ครับก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ผมจะทดลองเล่นให้ดูในโหมด Custom Event ก่อนละกัน เพราะเป็นโหมดที่ผมโปรดมากๆ เพราะมันไม่ต้องไปเก็บคะแนน เราสามารถจะเล่นได้เลยนะครับ ก็ลองไปดูที่ Vehicle ก่อนนะครับ คือรถ เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น Toyota เพราะว่าผมมีรถ Toyota อยู่ใน สต็อกของผมแค่นั้นเองนะครับ ผมยังไม่มีเงิน ผมยังแข่งได้ไม่เยอะมาก ก็ยังไม่มีเงินไปซื้อรถใหม่ๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรถอื่นได้ก็มาที่ All Vehicle ก็จะมีนี่นะครับ ไล่ดูเลย มาเริ่มมาจากซ้ายสุดก่อน นี่นะครับ คือเวลาผมเลือกรถแข่งเนี่ยผมก็จะเลือกในสิ่งที่ผมชอบในแบรนด์ที่ผมชอบ แต่ถ้าผู้ชมท่านไหนนะครับ รู้สึกว่าอยากให้ผมลองขับยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ ให้ดูหน้าคอนโซลก็โพสต์เข้ามาได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผม เอาเกมขับรถมาโพสต์ แล้วก็มีการพูดบรรยาย จริง ๆ จังๆนะครับ โอเค มี Ferrari ก็มี Bugatti นี่ Hypercar Bentley ก็มีนะครับ BMW Black Audi Audi นี่ เป็นรถโปรดผมนะครับ นี่ Acura Honda งั้นก็ผมจะไปเลือก Bugatti แล้วกันนะครับ Bugatti ผมไม่เอา ผมไม่ชอบ เอานี่ดีกว่า ขอเป็น McLaren ดีกว่านะครับ McLaren ก็ยี่ห้อที่ดังก็น่าจะเป็น ตัว 720S ที่เคยมีข่าวว่ามีรถปิกอัพขับตามท้ายแล้วก็เบรกไม่อยู่ไปชน น่าจะเป็นตัวนี้นี่ครับ 720S สีดำนะครับ ก็เข้าไปเลือก เอาเลือกสีอะไร เลือกสีขาวดีกว่านะครับ แล้วก็ Back Track นี่คือเลือกสนามแข่ง เอาเป็นสนามแนวแบบอยู่ในเมืองดีกว่าตัวนี้นะครับ บันนอชเบรไม่แน่ใจอยู่ที่ไหนอยู่ที่อังกฤษ ก็เลือกเข้าไป อากาศ อะไรดีนี่เอาเป็นกลางคืนไม่เอานะครับ Sunset โอเค Real Time Track ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆใน option อากาศเขาจะมีเลือกเยอะก็ข้ามไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ Start โอเค ประมาณนี้ การ์ดจอที่ผมเล่นนะครับก็จะเป็นGeForce RTX 2080 นะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็คงตกรุ่นไปแล้ว ปัจจุบันก็จะเป็นซีรีส์ 3000 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแรงกว่า แล้วก็เรื่องการ render นะครับ ก็จะดีกว่า ให้ frame rate ที่ดีกว่าครับ แต่แค่ 2080 ผมว่าก็โอเคแล้วสำหรับผม เพราะว่าผมเล่นเกมขับรถเป็นหลักนะครับ เกมแนวอื่นๆเนี่ยผมแทบจะไม่เล่นเลย ไม่เล่นเลยดีกว่านะครับ นี่ก็ skip เข้าไปสู่เมนูขับรถเลย Race
The first lap is our first chance to make up some places. Let's do a few people off the line and head into the first corner in a strong position.
นี่ครับ สามารถเปลี่ยน มุมมองได้นะครับ นี่เปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาผมเหยียบคันเร่งนะครับ มันจะมีสัญญาณไฟขึ้นตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เพื่อบอกให้เปลี่ยนเกียร์ คล้ายๆกับรถ Formula 1 นะครับ โอ้ แค่นี้ก็ไปแล้ว ไปเอาไหม ยังไม่คุ้นสนามนะครับ ก็จะขับแบบนี้เป็นธรรมดา มุมมองนี้เป็นมุมมอง third person นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็ มองไกลขึ้น อันนี้มองจากเหมือนกับถนน ชอบมุมนี้ โอเค มุมนี้ก็จะมองจากในห้องคอนโซลนะครับ คอนโซล โหตามไม่ทันแล้วครับ ขบวนมันไปไกลแล้ว ความเร็วอยู่ที่ 162 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ต้องบอกว่าเกม Project Car เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบ Simulation นะครับ ก็คือออกแนวสมจริงบวกกับ Arcade นิดๆเองนะครับ แต่ถ้าเป็น Project Car ภาค 1 ภาค 2 เนี่ยจะออกแนว Simulation เกือบ 100% ก็จะขับยากนะครับ อย่างนี้ For Speed นะครับจะเป็นเกมแนวแบบ Arcade ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็จะขับง่ายกว่ามันกว่า ครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นเกมแนว Simulation เพราะว่าผมว่ามันมีพวงมาลัย มีเกียร์ มีเบรกมือ มันก็จะสนุกอะครับ เหมือนขับอยู่บนท้องถนนจริงๆ โดยส่วนตัวนะครับผมว่าเล่นเกมเนี่ยมันขับยังไงก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่า จะไปชนใครนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมชอบขับรถบนท้องถนนนะครับ ขับรถแข่งเนี่ยก็ผมว่า เอามาขับในเกมดีกว่า นะครับ ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้อง เสี่ยงตัวเองจะเจ็บตัว แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นด้วยนะครับ แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์ครบนิดหนึ่งนะครับ พวงมาลัย มีเกียร์ มีคลัตช์ มีเบรกมือ ผมว่าแค่นี้ก็สมบูรณ์แบบ บางท่านอาจจะแบบมีเบาะที่นั่งนะครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ งบประมาณ โอ้ย ชนแล้ว ชน ว่าแล้ว ตามทันแล้ว ทันแล้วทันแล้ว
Great stuff. You've just posted the fastest first sector time.
อย่างนี้นะครับถ้าขับไปชนจริงๆแบบเมื่อกี้รถก็พังแล้วแหละผมว่าแต่ในเกมนะเล่นได้ทุกอย่างนะครับปลอดภัย โอ้ยโอ้โหอย่างนี้ไม่เหลือซาก ไม่ทัน
Solid performance there. You kept the pressure on. Great stuff.
เหนื่อย นี่ก็เป็นฉากหนึ่งนะครับในเกม Project Cars 3 นะครับเดี๋ยวไว้ไปดูในคลิป ต่อๆไปนะครับผมจะเอาคลิปจากเกมขับรถมาโพสต์ให้สำหรับผู้ชมที่ชอบเกมแนวนี้นะครับก็ สวัสดีครับไว้เจอกันในครั้งหน้ากับ Channel Gadget DeeDee สวัสดีครับ